ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้านางที่เอาสะเดามาฝาก โอ้ย อ้ายเขาก็ได้ยักล่างยางคอกคอกอาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้สะเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะอาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้สะเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะดอก คือคำว่า มึงอายข่อยได้ห้าดอกบ่คือดอก อ้ายข่อยก็ได้ยักล่างยางคอกคอก อ้ายข่อยก็ได้ยักล่างยางคอกคอก นี่นะโงกดอกเดียวพี่น้อง ใครอยากมาก็มาเด้อมา อ้ายข่อยนั่นมามาเถิด เฮ็ดดะโงกมาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มื้อนี้มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอ้ายข่อยคือเก่ามาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้สะเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะ อ้ายข่อยนั่นมามาเถิด เฮ็ดดะโงก นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ นี่เพิ่นบอกว่ามา ตื่นสายก็มาขอบคุณป้านางนะคะสะเดาหวานสวยๆ บ้านพี่น้องได้กินแต่ไป จ้างก็บ่ได้กินคือยายหนู เนาะ โกโฮมแล้วนะกลับบ้าน ได้เฮ็ดดะโงกดอกเดียวเว้าอีกก่อน <laughs> เดียวคือของข่อยอีของอ้ายข่อยงาม ได้ห้าดอก ข่อยได้ดอกเดียว <laughs> อาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้สะเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะมาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มื้อนี้มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอ้ายข่อยคือเก่ามาสายก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งอีกพี่ พี่ ป้าข่อยอันนั้นเอาผักกระเดามาให้ขอบคุณ นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ คุณป้านางนะคะ พูนสวนเพิ่นพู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 น มาไก่สวนเพิ่น เพิ่นน่ะเลยเก็บผักกระเดามาฝาก นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ ว่าบ่ พูนพูนอายเขากำลังมา อายเขากำลังมาพี่น้อง <laughs> สู่ยายมาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มือนี่มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอายข่อยคือเก่า พูนอายข่อยก็ได้ยักล่างยางคอกคอก มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มือนี่มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอายข่อยคือเก่าหนูบ่ ได้เห็ดดักกะโงกดอกเดียว <laughs> เห็ดละโงก ดอกเดียวดอกเดียวก็เที่ยวมาอ่างแขกแขกมาคนพี่น้อง คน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  กำลังถืออ้นต้นอ้นต้นมา เอามาเบิ่งได้บ่อาย ได้ดอกยายหนูนะคะ บ่มีแต่สะเดาเด้อพี่น้อง มะนาวก็มีเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆมาสายกันจังสี่ละพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งอีกพี่ พี่ ป้าข่อยอันนั้นเอาผักกระเดามาให้ขอบคุณเดียวคือของข่อยอีของอายข่อยงาม ได้ห้าดอก ข่อยได้ดอกเดียว <laughs> ว่าบ่ พูนพูนอายข่อยกำลังมา อายข่อยกำลังมาพี่น้อง <laughs> สู่ยายมาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู่ข่อยดอกบ่สู่ข่อยดอกได้ซาเดา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ ยายหนูนะคะ บ่มีแต่สะเดาเด้อพี่น้อง มะนาวก็มีเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆดอก <laughs> ดูคำว่า มืออายข่อยได้ห้าดอกบ่คือดอกคุณป้านางนะคะ พูนสวนเพิ่นพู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 น มาไก่สวนเพิ่น เพิ่นน่ะเลยเก็บผักกระเดามาฝาก ขอบคุณป้านางนะคะสะเดาหวานสวยๆ <laughs> หวานพี่น้องได้กินดะไป จ้างก็บ่ได้กินคือยายหนู เนาะมาสายกันจังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งอีกพี่ พี่ ป้าข่อยอันนั้นเอาผักกระเดามาให้ขอบคุณมาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มือนี่มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอายข่อยคือเก่ายายหนูนะคะ บ่มีแต่สะเดาเด้อพี่น้อง มะนาวก็มีเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ ออก ดอกเดียว ได้เห็ดละโงกดอกเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้านางที่เอาสะเดามาฝาก นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มื้อนี้มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอ้ายข่อยคือเก่ามาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มื้อนี้มันสายพี่น้อง มาสวยมาสายพี่น้องจ้า มากับอ้ายข่อยคือเก่า <laughs> เห็ดละโงกขาวดอกเดียวพี่น้องจ้า <laughs> ขอบคุณป้านางนะคะสะเดาหวานสวยๆ <laughs> บ้านพี่น้องได้กินแต่ไป จ้างก็บ่ได้กินคือยายหนู เนาะ อ้ายเขาก็ได้ยักล่างยางคอกคอก โกโฮมแล้วนะกลับบ้าน ได้เฮ็ดดะโงกดอกเดียวเว้าอีกก่อน <laughs> อ้ายเขาก็ได้ยักล่างยางคอกคอก เดียวคือของข่อย ของอ้ายข่อยงาม ได้ห้าดอก ข่อยได้ดอกเดียว <laughs> นี่เอาไปกินกับลาบปลาพี่น้อง เอาไปกินกับลาบปลาเด้อ นี่นะโงกดอกเดียวพี่น้อง ใครอยากมาก็มาเด้อมายายหนูนะคะ บ่มีแต่สะเดาเด้อพี่น้อง มะนาวก็มีเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆยายหนูนะคะ บ่มีแต่สะเดาเด้อพี่น้อง มะนาวก็มีเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆโกโฮมแล้วนะกลับบ้าน ได้เฮ็ดดะโงกดอกเดียวเว้าอีกก่อน <laughs> สายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้ซาเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่ อ้ายข่อยนั่นมามาเถิด เฮ็ดดะโงก ดอกเดียว ได้เฮ็ดดะโงกดอกเดียว <laughs> เห็ดละโงกขาวดอกเดียว พี่น้องจ๋า มาสายเนาะพี่น้องเนาะ บ่สู้ข่อยดอกบ่สู้ข่อยดอกได้ซาเดา ขอบคุณนะคะคุณเพื่อนขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่เพิ่นบอกว่ามา ตื่นสายก็มาดอก <laughs> ดูคำว่า